เคยเล่นกองฟางกันหรือเปล่าครับในยุค90บอกเลยว่าช่วงประมาณต้นหนาวแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยตอนเด็กๆนะฮะชื่นชอบมากๆเพราะว่าจะได้ไปเล่นกองฟางน้องฟิลเคยไปเล่นกองฟางไหมฮะ
ไม่เลยครับผม
คุณไม่มีโอกาสได้เล่นกองฟางเลยเหรอ
ไม่เลยครับ
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้หยาเอางี้วันนี้นะหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้มีประสบการณ์คล้ายๆกับผมหรือบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์คล้ายๆกับน้องฟิล
ครับผม
ที่อาจจะยังไม่เคยได้เล่นกองฟางมาก่อน
อืม
นะฮะวันนี้เราจะไล่เรียงบรรยากาศที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นกองฟาง
ครับ
ในยุค90 กัน
อืม
ว่าความสุขของเด็กๆที่ได้ไปเล่นกองฟางในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันก็จะมีทั้งความสุขมีทั้งความแสบด้วย
ครับ อ๋อ <chuckles> มันยังไงกันนะครับอันนี้
มันหลายอารมณ์
ครับผม
เล่นกองฟางหลายอารมณ์เลย
ครับ
ไล่เรียงก่อนนะคือแน่นอนคือช่วงประมาณต้นหนาวเนี่ยหลายๆพื้นที่คือจริงๆทุกพื้นที่ที่ทำนาข้าวเนี่ย
ครับ
นาในเรียกได้ว่าเป็นนาปีแล้วกันเนาะเขาก็จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยว
ครับ
ช่วงเกี่ยวข้าวเลยแล้วพอช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ยอย่างเด็กๆนะโดยเฉพาะเด็กต่างจังหวัดอย่างพี่เนี่ยความสุขอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือได้ไปบรรยากาศของการเกี่ยวข้าวคือของพี่เนี่ยพี่ยังทันนะพี่ยังทันไปดำนานะเว้ย
ครับ โอ้โฮ
ไปดำนากับแม่คือตายายเนี่ยเขาก็ทำนา
ครับ
แม่ก็ติดสอยห้อยตามไปด้วยเราก็มีโอกาสไปทำนากับเขาได้มีโอกาสไปแบบเฮ้ยดำนาสัมผัสบรรยากาศดำนาว่ามันคืออะไรก็ไปดำนาอ๋อเป็นแบบนี้นะ
อืม ครับ
ถอนกล้าเนี่ย
อ๋อ
รู้จักคำนี้ไหม
ครับผม
ถอนกล้าเป็นยังไงแล้วก็มีการหว่าน
อืม เออ
นาหว่านอะไรเงี้ย
ครับ
มันทำยังไงอะไรเงี้ยก็มีโอกาสแต่ว่าความสนุกที่สุดของพี่เลย คือช่วงที่ทำนาเสร็จนี่แหละก็คือช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวกันคือเกี่ยวข้าวเนี่ยมันก็ไอเราเนี่ยคงไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเขาเยอะผู้ใหญ่เขาทำงานกันแต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะรอมากรอก็คือรอที่เขาเอาไอตัวข้าวเนี่ยเอามาเข้าเครื่องสี
ครับ ครับผม
แล้วก็คือเขาก็จะพ่นในตัวต้นข้าวอ่ะที่มันแบบมันไม่มีจะใช้ว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่นะแต่ว่าข้าวมันออกไปหมดแล้ว
ครับผม
ก็คือไอ้ตัวฟางนี่แหละเขาพ่นออกมาแล้วมันก็พ่นออกมาปุ๊บเป็นกอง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 จนมันสูงอ่ะ
อืม
นั่นแหละพอเราได้กองฟางนั่นแหละความสนุกเราอยู่ตรงนั้น
โอ้ความสนุกเริ่มต้นจากจุดนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่จุดที่แบบเราไปยืนดูเขาเฮ้ยกองฟางเอาตรงนะกองฟางพวกเรามาแล้วเว้ย
โอ้โฮ
กองฟางที่พวกเราจะเล่นได้เป็นเดือนๆเนี่ย
<chuckles> ครับ
มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คือมันก็จะไม่ได้มีแค่กองเดียวนะคือในยุคนั้นเนี่ยเวลาทำนาเนี่ยเนาะคือญาติเราก็จะมีแบบเอ้ยเขาก็จะสีตรงนี้เขาก็จะกองไว้ตรงนี้
ครับ
อีกจุดหนึ่งไปสีอีกจุดหนึ่งเขาก็จะไปกองอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามัน ก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปคือพอกองฟางมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะสิ่งที่เราจะต้องทำคือขึ้นไปปีนขึ้นไปบนกองฟาง
โอ้โฮ
แล้วกองฟางมันปีนง่ายนะ
ครับผม
เราจะเห็นต้นข้าวว่ามันแบบอาจจะมีมุมลื่นๆใช่ไหมแต่ว่าสำหรับพี่นะพอต้นข้าวมันแห้งอ่ะแทนที่มันจะลื่นอ่ะ
ครับ ครับผม
มันกลับแบบมันกลับสากเว้ยฟิล
อ๋อ โอเคๆ
มันก็เลยทำให้แบบเวลาเราปีนอ่ะเราปีนขึ้นไปบนกองฟางเนี่ยปีนง่ายสิ่งที่เราจะเล่นนะเราเล่นได้หลากหลายมากหนึ่งคือปีนไปบนยอดสุดแล้วก็โดดลงมา
ครับผม
กระโดดลงมาจากข้างบนเนี่ยลงมาที่กองฟางล่างรึบอ่ะกระโดดก็คือเล่นท่านู้นท่านี้ตีลังกาอะไรก็แล้วแต่เราก็กระโดดลงมานี่ก็คือเล่นเป็น
ครับ
basic เลยคลาสสิกเลยแล้วก็แบบเล่นต่อสู้กันอ่ะ
โอ้ยังไงครับเนี่ย
บนกองฟางอ่ะก็คือแบบเล่นแบบเป็นฮีโร่อะอะไรเงี้ยมาสู้กันมา
ครับ
fight กันแล้วก็กระโดดไปเตะกันใส่กันอะไรเงี้ยก็สนุกไปแบบนึง
อื ม
เล่นกองฟางนึกภาพออกไหม
โอเคนึกออกครับผม
คือเล่นกองฟางก็คือเล่นกระโดดใส่กันอะไรประมาณนี้แล้วก็ที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเราจะสามารถทำบ้านกองฟางได้
โอ้โฮ <chuckles> กลายเป็นบ้านเลยเหรอพี่
กลายเป็นบ้านเลยแต่อันนี้งานใหญ่พอสมควรนะเราจะสามารถทำบ้านกองฟางได้แต่ว่าของพี่นะคืออันนี้พี่จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือพอเวลาที่กองฟางเขาสีเสร็จอ่ะมันก็จะขึ้นไปบนเป็นแบบมันสูงๆใช่ไหมเหมือนภูเขาอ่ะเหมือนภูเขาเด็กๆอย่างเราเนี่ยเราก็จะขึ้นไปกระโดดให้มันอัดให้มันแน่นก่อนเพราะว่าพอมันอัดแน่นแล้วอ่ะเราก็จะสามารถเอากองฟางที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยดึงดึงดึงออกมาทำเป็นโพรงได้
ครับผม ครับผมอืม อ๋อโอเคผมนึกภาพตามออกแล้วครับ
นึกถึงอิกรูไหมอิกรูเขาเรียกอิกรูป่ะ
เอ๊ะ Igloo Igloo
ที่เขาเป็นบ้านหิมะ
ครับ
ทรงนั้นเลยก็คือเราก็ทำประตูฝั่งนี้แล้วก็จากฝั่งนึงไปโผล่อีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็จะดึงทำเป็นบล็อกเป็นช่องของมันมาพี่ถึงขนาดว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะพี่เคยทำแบบว่าเป็นช่องนะแล้วพี่ไปขนข้าวขนของอ่ะจากบ้านอ่ะ
อืม อ๋อ โอ้
เอามาบอกว่าเหมือนแบบเป็นที่นอนจริงๆเลย
โอ้โฮ
คือไปขนมาแบบว่ามีหม้อมีกระมงกระมังอะไรเงี้ย
ครับ
มาวางแบบจริงจังอ่ะ
อืม
แบบเป็นบ้านยังไงอย่างนั้นเลยเหมือนเป็นฐานประชาการเราอ่ะ
เออ
โคตรหนุก
ครับผม
แล้วก็แบบว่าเล่นกับเพื่อนนะแบบเฮ้ยช่วยกันทำเฮ้ยมึงทำหน้าต่างด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกูทำประตูอ่ะ
อืม
หนุกมาก
ครับ
แล้วก็คือกองฟางเนาะมันก็พอเราอัดมันแน่นๆแล้วอ่ะเราก็ไปดึงทำช่องนู้นช่องนี้เนี่ยมันก็คือแบบเราก็สามารถทำอาณาจักรของเราให้มันเป็นทั้งฐานบัญชาการเป็นที่เล่น
ครับ
แต่ทีนี้คือสมมุตินะว่าถ้าเราทำมันเป็นบ้านแล้วอ่ะเราจะไม่สามารถขึ้นไปโดดข้างบนได้แล้วนะ
อ๋อครับผม
เพราะมันพัง เพราะเดี๋ยวมันพัง
อืม
มันมีเหมือนกันนะที่แบบทำบ้านอยู่ทำบ้านอยู่ปุ๊บฟึบลงมาเงี้ย
อ๋
พังข้างหลังเลยก็มี
อ คือโครงมันอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงพออย่างเงี้ยครับ
ใช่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 สนุกมากเล่นกองฟางเนี่ย
อืมครับผม อืม
แล้วก็คือสำหรับพี่นะพี่มองว่ามันคือความสุขมากๆของยุค90สำหรับพี่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กๆเนี่ยไอการเล่นของเราอะแน่นอนมันไม่มีมือถืออินเทอร์เน็ตไม่มีอะเนาะก็คือก่อนหน้านี้เราก็อาจจะแบบมีไปเล่นแมงกวางบ้างเล่นแมงทับทิมบ้าง
ครับ อืม
เล่นเป่ายางเป่าอะไรบ้างเงี้ยซึ่งกองฟางเนี่ยปีหนึ่งเราจะเล่นครั้งเดียว
อ๋อเดี๋ยวเป็นตามฤดูกาลการฤดูเกี่ยวข้าว
ใช่ใช่
ครับผม
เราจะได้เล่นมันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อืม
แล้วถ้ามันพังแล้วอ่ะเราก็จะไม่สามารถไปเล่นมันซ้ำอีกได้เว้ย
อืม
แต่ก็อย่างว่าแหละบางทีแบบมันไม่ใช่แค่เล่นกระโดดเตะกันได้อย่างเดียวทำบ้านได้อย่างเดียวนะมันเล่นได้หลากหลายกว่านี้อีกนะ
อืมยังไงบ้างครับ
บางทีก็พี่ก็จะไปขนแบบไปขนฟางมาแล้วก็มาปูพื้นทำเป็นลานอะไรก็ต่างๆของเราเนี่ยหรือแม้กระทั่งวิ่งไปชนเฉยๆก็ยังได้
ครับ อ๋อ <laughs> เป็นเหมือน bumper การลายอย่างงี้
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นอันนี้อ่ะพี่ยังไม่เฉลยของพี่เพิ่มเติมแล้วกันฟิลลองนึกถึงนะว่าถ้าบ้านฟิลมีกองฟางใหญ่ๆเงี้ยกองฟางสูงๆนะฟิลอยากเล่นยังไงกับมันบ้าง
ครับผม ครับ
ก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
จริงๆอย่างเมื่อกี้นึกออกเหมือนกันว่าก็คงแบบกระโดดแน่ๆแหละเหมือนกันนะชอบอะไร
อืม
extreme เหมือนกันในช่วงเด็กๆครับผมก็คงกระโดดกระโดดอย่างเมื่อกี้ที่พี่เล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าทำเป็นเหมือน
อืม
igloo อะไรประมาณนั้นเพิ่งมันนึกขึ้นได้เหมือนกันว่าอ๋อมันก็เหมือนกับที่เราเคยทำกับอย่างอื่นแต่แค่เอาวัตถุดิบอันนี้แบบวัสดุที่เรามีเป็นกองฟางจริงก็น่าสนใจยังไม่เคยเล่นเองแต่ลองนึกภาพตามแล้วแบบเออน่าจะสนุกไปอีกแบบหนึ่งเพราะวัสดุมันเปลี่ยน
อืม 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 อืมอืม
ประมาณนั้นโดยบรรยากาศด้วยอะไรด้วยฮะ
คือ feeling มันคล้ายๆอย่างนี้เลยนะคล้ายๆ camping อ่ะเวลาคุณไป camping ปัจจุบันเนี่ยคุณจะเห็นว่าหลายที่เนี่ยเขามักจะมีแบบก้อนฟาง
อืม
ใช่ไหมมันมีก้อนฟางจะนั่งก็ดีหรือจะเอาก้อนฟางเนี่ยกระจายออกมาแล้วก็มาปูแบบนั่งอะไรเงี้ยอย่างนั้นอย่างไงอย่างนั้นเลย
ครับผม โอ้
เด็กๆอย่างเรานี่เหมือนแบบเราไป camping อ่ะเหมือนแบบบรรยากาศแบบยิ่งมันหนาวหนาวนะเว้ยคือยุคแบบ80 90เนี่ยหนาวคือหนาวจริงๆอ่ะ
อืม
แล้วเราก็จะพยายามแบบว่าถ้าไปเล่นนะเราก็จะแบบเข้าไปอยู่ในกองฟางแล้วก็เข้าไปแบบว่าเหมือนหลบหนาวกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบบ้านเราอะไรเพื่อประมาณเนี้ยแต่พ่อกับแม่เราไม่ค่อยอยากให้ไปเล่นว่ะ
อืม ครับ อา
เพราะอะไรรู้ป่ะ
<chuckles> ครับผม
กองฟางมันคัน
อาโอเค
มันคัน
<chuckles> ครับผม
เอาจริงๆนะสนุกก็ส่วนสนุกแต่เวลาที่เราจะเล่นกระโดดก็ดีหรือจะเล่นแบบไปนอนบนกองฟางก็ดีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันคัน
ครับ
มันคันจากไอ้ต้นมันเนี่ย
อืม
ต้นมันก็คือมันบางทีมันอาจจะแบบมันอาจจะบาดมือก็ได้นะ
ครับ
บาดมือบาดขาอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ห้ามความสนุกของเด็กๆอย่างเราไม่ไหว
โอ้โฮ
ด้วยความที่อยากมันน่ะ
ครับ
รอมาทั้งปีอ่ะ
อืม
รอกองฟางมาทั้งปีอย่างเงี้ยก็เอาหน่อยวะ
ครับ
โดดซะหน่อยวะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออความสนุกของเด็กๆอะเนาะ
ครับ
แล้วก็คือหลายๆคนก็จะมาเนี่ยทำบ้านทำฐานบัญชาการเอาฟางมาเล่นแบบปูพื้นเล่นขายของกัน
ครับ
เล่นเป็นเวทีสำหรับการต่อสู้
อ๋อ
นอกจากแบบเราไปสู้กันบนกองฟางแล้วเนี่ยถ้ามันแบบต่ำลงมาต่ำลงมาต่ำลงมาปุ๊บเราอาจจะเซตเป็นเวทีเลยก็ได้นะ
อ๋อโอเค
ทำเป็นเวทีแบบนุ่มๆอ่ะ
ครับ
เล่นต่อสู้กัน
อืม
แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
ครับผมแล้วคราวนี้ process หลังจากที่แบบเด็กๆเนี่ยเล่นแล้วหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าแบบโอเคเราหมดช่วงในการเล่นพวกนี้แล้ว
อืม
กองฟางมันไปไหนต่อ
กองฟางในยุคพี่นะตอนที่เท่าที่พี่จำความได้เนาะคือฟางเนี่ยตอนที่เราเนี่ยจะมีเวลาเล่นมันเนี่ยอยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าแล้วแต่บ้านด้วยนะคือบางทีเนี่ยพี่ก็เห็นว่าบางปีด้วยนะบางปีเนี่ยพอเขาสีข้าวเสร็จอ่ะเขาจะทิ้งไว้ไม่กี่วันหรอกแล้วพอทิ้งไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาก้อนฟางนั้นนะเอาไปอาจจะไปแบบส่วนใหญ่นะเขาจะไปคลุมพวกแปลงเกษตรเขา
อ๋อ
ไปคลุมแปลงเกษตรบางทีเขาปลูกมะนาวปลูกส้มปลูกมะม่วงอะไรเงี้ยเขาจะไปคลุมตรงโคนอ่ะ
ครับ
เอาไปคลุมไว้เพื่อสร้างความชุ่มชื้นอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าไปแบบผักสวนครัวอะไรเงี้ยเขาจะไปคลุม
ครับผม อ๋อ
นะฮะยุคของพี่นะยุคพี่เขาจะขนกันไปแบบว่าขนใส่รถเข็นขนใส่พวกกระสอบอะไรประมาณนี้เลยแต่ยุคหลังๆเนี่ยเมื่อเทคโนโลยีมันเริ่มพัฒนาขึ้นเราเริ่มเห็นการที่เขาเอามาอัดเป็นก้อนอ่ะ
อืม อา
มาอัดเป็นก้อนแล้วก็เอามัดเลย
ครับผม
นะครับแต่ยุคเด็กๆของพี่เนี่ยการอัดก้อนฟางเนี่ยพี่ยังไม่ค่อยเห็นนะเห็นเหมือนกันแต่น้อยมาก
ครับ
เพื่อนพี่นะมันเคยซนนะ
ครับพี่
มันเผา
อ๋อ
แล้ว
โอ้โฮแล้วติดไฟง่ายด้วย <laughs> ครับผม
โอ้แล้วไฟมันลุกโคตรแรงอ่ะ ไฟมันลุกโคตรแรงอ่ะมันเผา
อื้อฮือ
คือมันซนนะดูความซนนะคือมันก็อยากแบบเฮ้ยลองเผาดูแล้วเป็นไงวะอะไรเงี้ยแม่ตีทีเนี้ย
ครับผม <laughs> โอ
เผากองฟางเขาอะ
้
คือไอเราเด็กๆก็อยากสนุกอะนะ
ครับ
บางทีมันก็เลยเถิดไปนิดนึง
อืม
มันเผาซะเลย
ครับ
แม่ตีซะเลยดิ
โอ้โฮ
เผากองฟางโอ้แล้วไฟลุกโคตรเร็ว
<laughs> เอ๊ย
แล้วไอเด็กๆอย่างเราเนี่ยเอาไม่อยู่นะ
ครับ
คือถ้ากองฟางมันติดไฟเนี่ยเด็กๆอย่างเราไม่เอาไม่อยู่เลยเพราะว่า
อาใช่ๆๆ
คุณนึกดูว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอ่ะ
ครับ
กองโตอ่ะ
อืม
เชื้อเพลิงกองโตแล้วเขาก็กลัวว่ามันจะลามไปแบบว่าไปไหม้นาไหม้อะไรของเขาก็คือแบบเรื่องใหญ่อ่ะ
ครับ
เอาเด็กๆก็แบบไอเราก็ต้องช่วยไปหาขนน้ำขนอะไรมาสาดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันอยู่กลางนา
อืม
แล้วยิ่งแบบกลางนาในช่วงเวลาที่นาเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำแล้วอ่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันเข้าสู่แบบหน้าหนาวหน้าเกี่ยวแล้วเงี้ยนะน้ำก็ไม่ค่อยมีแล้ว
อืม ครับ
เรียกได้ว่าเป็นสำหรับพี่นะมันใช้คำว่าเป็นความสุขประจำปี
ครับ
ที่เราจะได้เจอ
อืม
คล้ายๆกับปีหนึ่งเราจะรอของเล่นแถมรองเท้า
ครับ
ซึ่งอย่างพี่เองเนี่ยลูกหลานชาวไร่ชาวนานี่ก็จะรอกองฟาง
ครับผม
ทุกปี
อืม
เพื่อที่ว่าจะได้มีโอกาสขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดแล้วโดดลงมามีทำบ้านกองฟาง
ครับ
แล้วก็ได้มีความสุขกับกองฟางพี่จำระยะเวลาเป๊ะๆไม่ได้นะว่าระยะเวลาที่เขาจะเก็บกองฟางไว้ก็จริงๆแล้วแต่ที่ด้วยนะ
ครับผม
ส่วนของพี่เนี่ยก็จะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละเต็มที่นะบางปีเนี่ยจำได้ว่าเขาทิ้งไว้เป็นเดือนเลยอะ
อืม โอ้โฮ
เราไปเล่นจนแบบกองฟางมันจากที่มันสูงๆเนี่ยมันแบบเริ่มยุบลงมาแล้วอะเริ่มแบบเริ่มไม่สูงแล้วพอมันไม่สูงแล้วมันก็ไม่สนุกแล้วอะ
อาโอเค
เวลาไปเล่นนะ
ครับผม
ประมาณนี้
อืม
ไม่รู้ว่าที่พี่เล่าวันนี้นี่น้องฟิวนี่จะได้ซึมซับบรรยากาศของการเล่นกองฟางบ้างหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆได้ครับผมแต่แค่ว่าเหมือนพอยุคผมมาเอาไปทำเชื้อเพลิงเผานู่นเผานี่ครับ
อืม
อย่างถ้าแบบยุคใหม่ๆหน่อยเข้าวัยรุ่นแล้วก็แบบมีเมนูไก่ไก่อบฟางฮิตๆขนฟางมาเผาอบไก่กันประมาณนั้นออกไปทางใช้งานเป็นเชื้อเพลิงครับ <laughs> ครับผม
อ๋อ เออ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  โห ไก่อบฟางต้องมีจริงๆในแคมปิ้งของเด็กๆอย่างเราเนี่ย
ครับ
ก็คือที่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ยที่แบบว่าขนอุปกรณ์ขนอะไรไปเนี่ยซึ่งเราก็จะขนเตาไปด้วยเว้ย
อ๋อ
ขนเตาไปแล้วก็ขนแบบว่าก็ขอแบบขอไก่แม่อะไรเงี้ย
ครับ
ขออนุนี้ไปเอาไปย่างกินแล้วก็ต้องมีเมนูไก่อบฟาง
เออ
เอาไปอบที่กองฟางกินกัน
ครับผม
ประมาณนั้นเลย
อืม
ซึ่งนี่แหละคือความสุขของเด็กๆลูกชาวไร่ชาวนา
ครับ
นะครับเด็กในเมืองอย่างฟิลนี่อาจจะแบบไม่ค่อยได้สัมผัสแบบนี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยครับ
หรือว่าจริงๆแล้วนะ เด็กๆในเมืองหลายคนเนี่ยก็อาจจะแบบอุ้ยไม่ได้มีอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์การได้เล่นกองฟางนะ
ครับ
เหมือนกับว่าที่พี่เจอมา
ครับผม
พี่ได้เล่นมาเพื่อนๆล่ะครับใครได้มีโอกาสได้เล่นกองฟางบ้างในยุคนั้นนะความรู้สึกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็ได้เล่นอะไรที่แปลกแหวกแนวจากที่ผมเล่นไปหรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเพื่อที่ว่าจะได้บอกว่าเฮ้ย อันนี้ก็เล่นเหมือนกันหรือบางอย่างผมอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะเผื่อว่าผมมาอ่านคอมเมนต์แล้วเอ้ยอันนี้ผมเคยเล่นนะ
อืม
จะได้บอกเอ้ยใช่ใช่คิดถึงจังเลยแล้วก็คือปัจจุบันนี้นะครับใครพอรู้บ้างว่า ปัจจุบันนี้เขายังมีการเล่นกองฟางอยู่หรือเปล่า
นั่นสิ
เด็กๆยังเล่นกองฟางอยู่ไหมในนี้
นั่นสิฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
พ่อแม่คนไหนที่ลูกๆปัจจุบันนี้นะครับยังเล่นกองฟางอยู่คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะเผื่อว่าสมมติว่าเห็นคอมเมนต์แล้วถ้ามีกองฟางที่ไหนอยู่ตอนนี้
ใช่ ครับ
ผมอาจจะไปเล่นบ้างก็ได้
อยากจะไปกระโดดบ้าง
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
<laughs> ครับผม
ประมาณนี้นะครับ
อืม
วันนี้ก็พาย้อนวันวานเกี่ยวกับเรื่องของความสุขของเราที่รอนะระยะเวลาที่เรารอมาทั้งปีเนี่ย
ครับ
เพื่อจะมาเล่นกองฟางกัน
อืม
นะครับก็หวังว่าจะใครที่มีประสบการณ์ร่วมก็จะอาจจะมีความสุขไปด้วยกันไม่มากก็น้อย
ครับ
นะฮะก็วันนี้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับผม
โอเคกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับคุยเพลินการเล่นกองฟางนะครับ
ครับ
โอเคเจอกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ